มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอช้างเตือนราศีนี้ดวงแรงระวังอุบัติเหตุ ดวง 12 ราศีในช่วง 3 เดือนสุดท้ายเจอทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายนะคะ หมอช้างเปิดราศีดาวรุ่ง ราศีมีเรื่องเฮง ราศีพ้นเคราะห์หมดโศก ราศีดวงแรง ราศีผู้หวังดีประสงค์ร้าย ราศีระวังอุบัติเหตุเจ็บป่วย ราศีเมษระวังเรื่องของสุขภาพมากที่สุด การเจ็บป่วยช่วงนี้ดาวประจำตัวไม่ค่อยดี ต้องระวังเจ็บป่วยไม่สบายอุบัติเหตุ แนะให้ไหว้ศาลหลักเมือง ราศีพฤษภช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงาน มีอุปสรรคมีศัตรูต้องอดทนหน่อย ราศีมิถุน ราศีดาวรุ่งช่วงนี้พ้นเคราะห์หมดโศก การงานพ้น เรื่องวุ่นวาย ยิ่งสิ้นปียิ่งดีค่ะ ราศีกรกฎช่วงนี้มีการโคจรของดวงดาวที่ค่อนข้างแรงนะคะ แรงทางที่ดีก็คือชื่อเสียงความก้าวหน้า เป็นประโยชน์ต่อเรื่องงาน แรงทางไม่ดีอาจจะถูกนินทาใส่ร้าย ถูกกลั่นแกล้ง คดีความฟ้องร้องได้ค่ะ ราศีสิงห์ระวังผู้หวังดีประสงค์ร้าย คนทำงาน ระวังคนมาแย่งผลงาน เอาความดีความชอบ แต่ว่าโดยรวมแล้วเรื่องงานมีโอกาสความก้าวหน้าค่ะ ราศีสิงห์เดือนนี้พ้นเคราะห์แล้วนะคะ เป็นกลุ่มราหูเข้าคือกันกับมีน ช่วงที่มีสุริยุปราคาทำให้ราหูแรงขึ้น หลัง 18 ตุลาคมไปจะดีมาก ราศีตุลมีชื่อเสียงความสำเร็จ ความก้าวหน้าที่ดีในเรื่องของงาน มีโอกาสมีเรื่องเฮงๆเข้ามาเยอะเลยค่ะ ราศีพิจิกช่วงนี้ดวงดาวจะแรงหน่อย มีความวุ่นวายเข้ามา เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ระวังเสียทรัพย์ ราศีธนูพ้นเคราะห์มีโอกาสก้าวหน้า ปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องคนลดน้อยลงค่ะ ราศีมังกรมีภาระเยอะเหนื่อยต้องทำหลายอย่าง แต่เป็นความเหนื่อยที่มีความสำเร็จ คนเรียกใช้เยอะลูกค้าเยอะ ราศีกุมราศีดาวรุ่ง เลื่อนขั้นตำแหน่งข่าวดีจากต่างประเทศ โชคจากการเดินทาง ราศีกุมจะส่งผลดีนะคะ แต่ต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ราศีมีน ราหูอมจันทร์จะพ้นเคราะห์ 18 ตุลาคม ทั้งมีนและกัน ให้ผ่านวันที่ 18 ตุลาคมไปแล้วก่อน จะหมดเคราะห์หมดโศกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ